สวัสดีค่ะ ขอบคุณจร้าแม่ Channel ขอนำทุกท่านมาฟังคำทำนายดวงชะตาประจำปีพ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ถึง 12 เมษายนค่ะ
ราศีมีนในปีนี้ธุรกิจหน้าที่การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง รายได้ผลกำไรดี มีทรัพย์ มีโชค มีเงินปลดหนี้สิน มีฐานะร่ำรวยมั่นคงขึ้นค่ะ ดวงชะตาเด่นมากในช่วงต้นปี มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เปิดธุรกิจ ทำกิจการใหม่ เปลี่ยนงาน หรือศึกษาต่อล้วนประสบความสำเร็จ หลังจาก 3 เดือนแรก ธุรกิจหน้าที่การงานจะยังคงดี ทรงตัวไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ปีนี้มีพลังราหูทาบทับแอบแฝงอยู่ หากชีวิตหลงเข้าสู่ด้านมืด อบายมุข สิ่งเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย จะทำให้ชีวิตตกต่ำได้ค่ะ ดังนั้นให้หลีกเลี่ยงด้านมืด แล้วดำเนินชีวิตในด้านที่สว่างที่ดี ชีวิตจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองค่ะ มาดูคำทำนายของชาวราศีมีนทั้ง 12 เดือนกันค่ะ เริ่มที่เดือนมกราคม หน้าที่การงานมีโอกาสดีๆ ให้ได้แสดงความสามารถจนเป็นที่ยอมรับ แต่ก็ต้องทำงานอย่างหนัก ทุ่มเทอย่างจริงจัง จึงจะประสบความสำเร็จ แล้วรายได้ผลตอบแทนที่ดีจะตามมา อาจจะมีบางงานที่ได้เงินช้าไปบ้าง โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการ ฉะนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ จะได้ไม่เกิดปัญหาการเงินติดขัดค่ะ โชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่ค่อยมี และให้ระวังจะมีคนมาชักชวน ให้ร่วมลงทุนธุรกิจ เก็งกำไรหรือขอกู้ยืม อาจถูกหลอกสูญเสียเงินจำนวนมากได้ค่ะ ด้านความรักชีวิตครอบครัวยังคงราบรื่นไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดที่กำลังหาคู่ใจ อาจต้องจ่ายหนักสักหน่อยจึงจะสมหวังในรักค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ ธุรกิจหน้าที่การงานดี รายได้ดี แต่กว่าจะได้เงินได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อาจจะมีปัญหาล่าช้าเงินออกไม่ตรงตามกำหนด อาจทำให้เกิดปัญหาการเงินชะงักติดขัดบ้าง หากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ หรือใช้จ่ายซื้อสิ่งของแพงๆ ต้องคิดให้ดี ระวังจะหมุนเงินไม่ทัน แล้วถ้ายิ่งใจใหญ่ใจดีให้ใครหยิบยืม จะยิ่งเสียหายหนักไม่ได้คืนง่ายๆค่ะ หากมีปัญหาติดขัดการเงินการงาน ถ้าเข้าหาผู้ใหญ่ใจดีที่เชื่อถือได้จะได้รับการช่วยเหลือให้ผ่านพ้นอุปสรรค และสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ทางด้านความรัก ชีวิตคู่ถ้าช่วยเหลือกันทำมาหากิน จัดการดูแลรายได้ทรัพย์สินเงินทอง ด้วยกันอย่างดีจะมีความมั่นคง มีความสุขราบรื่นดีค่ะ เดือนมีนาคม ธุรกิจหน้าที่การงานยังดี และโดดเด่นค่ะ ต้องขยันทุ่มเท แรงกายแรงใจ ความรู้ความสามารถทำงานด้วยความมั่นใจในตนเอง ไม่ซวนเซไปกับความคิดของคนอื่นเกินไป จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถืออย่างมากค่ะ หากใครที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สมัครงาน สัมภาษณ์งาน มีโอกาสได้งานสูง ด้านความรักชีวิตคู่ควรช่วยกันคิด ช่วยกันทำมาหากิน ผลัดกันเป็นผู้นำผู้ตาม ยอมรับฟังเหตุผลของกันและกันบ้าง จึงจะอยู่กันยืด มีความสุขราบรื่นดีค่ะ คนโสดมีโอกาสพบรัก เจอคนถูกใจค่ะ เดือนเมษายน ธุรกิจหน้าที่การงานยังดีและโดดเด่นมากค่ะ จะมีโอกาสได้แสดงฝีมือความสามารถ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ กล้าท้าทายสิ่งใหม่ ทำสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญ จนประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถือมากค่ะ ทำให้เจริญรุ่งเรือง เงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย และเดือนนี้ยังพอจะมีโชคลาภ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เก็งกำไรอยู่บ้างด้วยนะคะ ด้านความรัก ครอบครัว คู่ครอง มีความสุขราบรื่นดี มีโอกาสได้โชคลาภโดยเสน่หาจากคนรัก ส่วนคนโสด มีโอกาสพบรัก มีคู่รักถูกใจ แต่ก็ให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนรัก โดยเฉพาะใครที่คบซ้อนในที่ทำงานด้วยกัน จะเดือดร้อนเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากค่ะ เดือนพฤษภาคม ธุรกิจการงานการเงินก็ยังดีไม่มีตก มีโอกาสได้อบรม สัมมนาได้ท่องเที่ยว เปิดประสบการณ์ใหม่ งานศิลปะบันเทิง นักเขียน นักประพันธ์ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่เดือนนี้ดวงทางโชคลาภเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เก็งกำไรต่างๆ ไม่ค่อยดี อย่าทุ่มไปมากจะหมดตัวได้ค่ะ ด้านความรัก ครอบครัวชีวิตคู่ ถ้ายิ่งดูแลใส่ใจกัน ช่วยกันทำมาหากิน หมั่นทำบุญทำกุศลร่วมกัน จะยิ่งหนุนให้ชะตาเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา เป็นคู่รักคู่โชค คู่รวยค่ะ ส่วนคนโสดอาจเจอคนถูกใจ มีโอกาสคบหาดูใจ แต่จะเป็นแค่ฉาบฉวย ยังไม่เจอคู่แท้ค่ะ เดือนมิถุนายน ธุรกิจหน้าที่การงานการเงินยังคงเจริญรุ่งเรืองดี โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานศิลปะบันเทิงเริงรมย์งานที่ต้องใช้จินตนาการ จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมาก เงินทองไหลมาเทมาค่ะ แต่ดวงทางโชคลาภ เสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เก็งกำไรไม่ค่อยมีค่ะ หากใจดีให้ใครยืมเงิน ให้กู้ยืมเงิน ระวังจะถูกหลอกเสียเงิน ไม่ได้เงินคืนง่ายๆ จะช่วยเหลือใครคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ความรักชีวิตคู่ ครอบครัวมีความสุข พร้อมหน้าพร้อมตา สดใสราบรื่นดี ส่วนคนโสด หรือคนที่มีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ออกลายเจ้าชู้ ระวังจะเสียรู้ถูกเพศตรงข้ามที่อ่อนวัยกว่า ผูกมัดจับไม่ปล่อย ปอกลอกไม่หยุด จะเสียหายเป็นภัยเดือดร้อนอย่างมากได้ค่ะ เดือนกรกฎาคม ธุรกิจการงานการเงินยังคงดีโดดเด่นมาก ยิ่งขยันยิ่งทุ่มเทอย่างเต็มความรู้ความสามารถยิ่งประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่ง แต่จะทำนิติกรรมสัญญาใดๆ ให้ศึกษาดูรายละเอียดให้รอบคอบ จะได้ไม่เสียรู้และถูกโกงได้ค่ะ ด้านความรักชีวิตคู่ครอบครัว ยิ่งช่วยเหลือยิ่งดูแลใส่ใจกัน ยิ่งมีความสุขอบอุ่น หวานชื่น พากันเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ เรื่องสุขภาพให้ระวังหากมีอาการเจ็บป่วย ควรรีบหาแพทย์โดยไวอย่าประมาทค่ะ เดือนสิงหาคม ธุรกิจการงานการเงินยังคงดีทรงตัวอยู่ แต่อาจมีคู่แข่งเยอะ ต้องต่อสู้อย่างถึงลูกถึงคนจึงจะประสบความสำเร็จ คนที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ ต้องขยันหางานสมัครงานหลายๆที่จึงจะได้งานสำเร็จดังที่หวัง ด้านความรักชีวิตคู่ หากคู่ใดเสพสมอารมณ์หมาย ในเดือนนี้มีโอกาสได้บุตรธิดาสูงค่ะ ส่วนคนโสดที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ อย่ารุกหนักจริงจังเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุข ขาดความโรแมนติก จนมีอันต้องบอกลากันโดยไวได้ค่ะ เดือนกันยายน ธุรกิจการงานการเงินยังดี เป็นที่น่าพอใจอยู่ แต่เดือนนี้อาจต้องเอาใจตามใจผู้ร่วมงาน คู่ค้า คู่สัญญา คนที่ติดต่อสัมพันธ์ทางธุรกิจการงาน รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อความสำเร็จ ถ้าทำตามใจตัวเองไม่ง้อใคร อาจล้มเหลวได้ ให้พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกรูปแบบ เพราะจะถูกเล่นงาน กลั่นแกล้ง ขุดคุ้ยใส่ร้ายป้ายสี ให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้เสียหายต่ออาชีพการงานค่ะ เรื่องความรักจะมีความขัดแย้งบาดหมางกัน ด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง คู่ใดที่จะแต่งงานให้ระวังเรื่องตกลงสินสอดทองมั่นกันไม่ได้ ถ้าเอาเงินมาเป็นใหญ่กว่าความรัก สุดท้ายต้องเลิกลากันไปค่ะ เดือนตุลาคม ธุรกิจการงานการเงินยังดี คงเส้นคงวา เดือนนี้จะมีโครงการเป็นการงานระยะเวลาสั้นๆ งานเสริม จ็อบพิเศษ เสร็จสิ้นเร็ว รายได้ดี เปิดโอกาสให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาจากหลายช่องทาง ร่ำรวยเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ด้านความรักให้ระวังปัญหามือที่3หรือรักซ้อนซ่อนรักก่อให้เกิดความบาดหมาง เกลียดชังจนต้องหย่าร้าง ฟ้องร้องแบ่งทรัพย์สินเงินทอง หรือขอค่าเลี้ยงดู เกลียดกันจนวันตายได้ค่ะ เดือนพฤศจิกายน ธุรกิจหน้าที่การงานยังเป็นไปดั่งใจ รายได้การเงินก็ยังน่าพอใจอยู่ เดือนนี้ให้ระวังจะเกิดปัญหาขัดแย้ง มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน ให้สงบปากสงบคำ สงบอารมณ์ให้ดี จะทำให้หลีกเลี่ยงไม่เกิดปัญหาความเสียหายตามมาค่ะ และให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเพศภัยจากการเดินทางด้วย จะขับขี่รถรา ไม่เร็ว ไม่เมา ไม่ง่วง อย่าประมาท แล้วจะปลอดภัยค่ะ ด้านความรัก คู่รัก คู่ครอง ถ้ายิ่งรัก ยิ่งดูแลใส่ใจกัน ยิ่งเจริญ ยิ่งรวยค่ะ คนโสด ถ้ารู้จักแต่งเสริมเติมแต่งให้หล่อให้สวยขึ้นสักนิด จะทำให้มีเสน่ห์ชวนมอง มีโอกาสที่จะมีคนมาชอบ ขอเป็นคนรัก คนรู้ใจได้ค่ะ เดือนธันวาคม ธุรกิจอาชีพการงานการเงินยังเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี เดือนนี้อาจได้ลาภผลจากการช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษาให้ผู้อื่น หรือบริษัท หน่วยงานองค์กรต่างๆ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ เดือนนี้หากมีเรื่องขัดแย้งฟ้องร้องทางกฎหมาย ควรเจรจาประนีประนอม ยอมความให้จบด้วยดี เพราะถ้าต่อสู้มีโอกาสแพ้คดี จะทำให้เสียหายเสียเงิน เสียชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เรื่องความรักเนื่องด้วยธุรกิจการงานที่ต้องรับผิดชอบมากมาย อาจจะทำให้ไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแลคนรักคู่ครองจนทำให้ห่างเหินหมางเมินกันได้ ยังไงก็พยายามให้เวลาและใส่ใจกับคนรักและครอบครัวให้มากขึ้น จะทำให้ความรักยังหวานชื่น ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขราบรื่นดีค่ะ แล้วก็ได้ทำนายให้คำแนะนำทั้งดีและร้ายดวงชะตาชาวราศีมีนมาครบทั้ง 12 เดือนแล้ว หวังว่าพอจะเป็นแนวทางและมีประโยชน์แก่ทุกท่านบ้าง ขอให้ทุกท่านโชคดีเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มีความสงบสุขร่มเย็น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องขอบคุณจร้าแม่Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ